สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ครัวแสนแซ่บ Channel ค่ะ ก่อนไปดูคลิปนะคะ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ วันนี้เป็นเมนูง่ายๆค่ะ เป็นเมนูนะคะ ผัดกะเพราขาหมูเยอรมันจ้า นะคะอันดับแรกนะคะ ใส่น้ำมันพืชนะคะ แล้วก็พริกกับกระเทียมของเรานะคะ ที่เราตำเข้ากันไว้นะคะ ขั้นตอนนี้ง่ายนะคะ ขอข้ามไปเลยนะคะ พอพริกกับกระเทียมนะคะ หอมฉุนแล้วเราก็ใส่ขาหมูเยอรมันได้เลยค่ะ ถามว่าซื้อขาหมูมาจากไหน คือเราซื้อกินตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ ทีนี้มันไม่หมดนะคะ ทีนี้เราก็จะ adapt นะคะ เปลี่ยนเมนูไปเรื่อยนะคะ ก็เอามาทำเป็นผัดกะเพราค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำปลาค่ะ ปรุงรสนะคะ รสดีหมูนะคะ แล้วก็ตามด้วยซอสน้ำมันหอยนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายนิดหน่อยค่ะ ทีนี้เราก็ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าฉุนมากๆเลยขั้นตอนนี้นะคะ ถ้ามันแห้งไปหน่อยนะคะ สามารถใส่น้ำได้นะคะ แล้วก็ใบกะเพราค่ะ ปลูกเองกินเองค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ เป็นเมนูที่แบบว่าแสนง่ายมากๆนะคะ แล้วก็ตักราดข้าวร้อนๆนะคะ รับรองว่าฟินมากเลยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดกะเพราขาหมูเยอรมันค่ะ ขอตัวไปจัดเสิร์ฟก่อนนะคะ